วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดื่มด่ำกับธรรมชาติ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกที่โอบล้อมด้วยภูเขาหินปูนที่มีอายุกว่า 300 ล้านปี เต็มไปด้วยทุ่งนา หน้าผาของภูเขาที่สวยงาม มันห่างจากตัวเมืองพิษณุโลกเพียง 68 กิโลเมตรเท่านั้นเอง view ทิวทัศน์เนี่ยผมเชื่อเลยว่าคนที่รักธรรมชาติต้องมาเสพแน่นอน เขาเรียกว่าอำเภอเนินมะปราง เมื่อมาถึงที่นี่ผมก็ขี่รถเสพธรรมชาติบริเวณรอบๆพร้อมกับหาที่พักไปในตัว และแน่นอนผมก็มาเจอกับแคมป์หมาบ้าใจดี ซึ่งเป็นที่พักที่อยู่ท่ามกลางขุนเขาและล้อมรอบไปด้วยทุ่งนา เมื่อผมเข้ามาปุ๊บผมได้เห็นบทความต่างๆที่เขียนอยู่ มันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย ผมชอบที่นี่อ่ะ ผมได้รู้สึกถึงความผ่อนคลายความสงบ และรู้ไหมว่าที่เนี่ยยังถือเป็นจุดเช็คอิน ของอำเภอเนินมะปรางก็ว่าได้ ที่พักของผมไม่หรูหราเท่าไหร่หรอก ราคาเพียง 150 บาท แต่เฟี้ยวฟ้าวไม่แพ้ใครเลยทีเดียว เราสามารถที่จะเอาเต็นท์เนี่ยไปกาง ในเพิงเล็กๆที่เขาเตรียมไว้ให้ได้ แต่ผมมาที่นี่ผมคงไม่ต้องกางเต็นท์แล้วล่ะ ผมมีมุ้งของผมอยู่ เมื่อเรื่องที่พักเรียบร้อยแล้ว ผมก็มาตรงจุดที่เขาเรียกว่าแลนด์มาร์ค มันเป็นจุดแลนด์มาร์คของบ้านมุง ถ้าใครมาที่เนี่ยจะต้องมาอยู่บริเวณนี้ เพื่อเก็บภาพบรรยากาศ ซึมซับวิถีชีวิตที่เป็นกันเองและเรียบง่าย และที่สำคัญไฮไลท์เลยก็คือ ช่วงใกล้พลบค่ำ พวกเราจะรอดูค้างคาวบินออกจากถ้ำ แต่ตอนนี้ผมต้องปล่อยให้กาลเวลาทำหน้าที่ของมันไปก่อน
ตรงนี้เขาเรียก จุดชมค้างคาวออกมาจากภูเขาออกมาจากถ้ำอยู่ตรงนู้น ก็จะประมาณ6 โมง 6 โมงครึ่ง ตอนนี้ก็เริ่มมีคน มารอละ มารอดูค้างคาว
ขณะที่ผมตั้งกล้องกำลังจะถ่ายเด็กน้อยข้างหลังนั่นน่ะ ผมก็โดนแย่งซีนจากเจ้าเหมียว เจ้าเหมียวตัวนี้มันน่ารักมากนะ มันเข้ามาคลอเคลียนัวเนียรอผมดูค้างคาว จนกระทั่งเกือบทุ่มเนี่ยค้างคาวออกมาหากินน่ะ มันออกมาเป็นฝูงใหญ่มากเลยนะ ชาวบ้านบอกว่าวันนี้มันออกมาสายนะ แต่ยังไงมันก็ต้องออกแหละ เพราะมันต้องออกไปหากินไงล่ะ เห็นอย่างเงี้ย ตัวมันเล็กเท่าหัวแม่โป้งเองนะ มันไม่ได้ว่าจะตัวใหญ่นะเชื่อป่าวว่ามันใช้เวลาในการบินออกมากว่าจะหมดเนี่ย เป็นชั่วโมงเลย โห ลองคิดดูดิว่ามันจะเยอะขนาดไหนอ่ะ ทุกคนก็มาเฝ้ารอตื่นตาตื่นใจกับมัน ใครที่เคยเห็นแล้วก็อาจจะเฉยๆ แต่ใครที่ยังไม่เคยก็แบบว้าว อะไรจะขนาดนี้เนี่ย
เฮ้ย มันรอ ดูเหมือนกันนี่ว่าฮะ มันรอเหรอมันรอดูค้างคาวเหรอค้างคาวกินกล้วยนะแล้วแมวกินอะไรเนี่ยฮะ ค้างคาวกินกล้วยแล้วแมวกินอะไร เจ้าเหมียว เหมียว แมวกินอะไรอ่ะกินข้าวยัง กินข้าวยังหรือว่าทำ fasting วันนี้ diet ปะ diet ลดความอ้วนปะ
บางทีผมก็รู้สึกว่าความเงียบ เป็นแหล่งพลังงานอย่างหนึ่ง ที่ธรรมชาติมอบให้กับเรา มันไม่ใช่สิ่งใหม่เลยสำหรับมนุษย์โลกอย่างเราเนี่ย แต่ทว่า เรากำลังเพิกเฉยกับมันต่างหากล่ะ ขณะที่แบตเตอรี่กล้องถ่ายรูปกำลังถูกชาร์จด้วยพลังงานไฟฟ้า ผม ก็เป็นแบตเตอรี่มนุษย์ก้อนหนึ่งที่กำลังถูกชาร์จด้วยพลังงานความเงียบ ปัญหาทุกอย่างของมนุษย์เกิดจาก การที่มนุษย์ไม่สามารถนั่งเงียบๆคนเดียวในห้องได้ คุณจำได้ไหมว่าครั้งสุดท้าย ที่คุณนั่งเฉยๆ โดยไม่กดมือถือ ไม่อ่านหนังสือไม่เล่นอะไรเลย นั่งนิ่งๆเงียบๆครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กัน เอริน คอกเก้นักสำรวจชาวนอร์เวย์ผู้เขียนหนังสือเงียบ เป็นคนแรกที่พิชิต3ขั้วโลกคือขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้และยอดเขาเอเวอเรสต์ เขาได้กล่าวไว้ว่า ในแต่ละวินาทีที่ผ่านไป ดูเหมือนเราจะจดจ่อกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ยากขึ้นเรื่อยๆมนุษย์ทุกวันนี้เสียความจดจ่อหลังจากเวลาผ่านไปได้8วินาที เช้าวันใหม่ของผมเต็มไปด้วยสายฝนจริงๆมันตกหนักแต่เมื่อคืนเลยแหละ ไม่เป็นอย่างที่หวังไว้เลย แต่ผมก็แอบมีความหวังเล็กๆว่าเดี๋ยวฝนก็หยุด ผมเลยเดินไปตรงจุดแลนด์มาร์คของที่นี่เพื่อที่จะเก็บบรรยากาศ อาจจะมีคนมาใส่บาตรมีพระเดินบิณฑบาตเด็กๆวิ่งเล่นนั่นคือสิ่งที่ผมคาดไว้ แต่แล้ว ดูเหมือนกับว่า ฝนมันตกหนักขึ้นเรื่อยๆทำให้ผมรู้สึกว่า ไม่ได้การแล้วผมต้องเดินกลับที่พักแล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเสื้อกันฝนผมนะดิเคลือบกันน้ำข้างในเนี่ยมันเสื่อมสภาพ มันทำให้ข้างในเปียกชุ่มฉ่ำไปหมดเลย แล้วกล้องเครื่องครับที่ผมมาด้วยเนี่ย ก็เริ่มเปียกแล้วด้วย ตอนนี้เราก็
อยู่คนเดียว ในที่พักหมาบ้า ใจดี แขกกลับกันหมดแล้ว
ข้อเสียของการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ก็เนี่ยแหละ เวลาฝนตกมันทำให้ผมต้องติดฝนไปไหนไม่ได้ แต่การที่ผมติดฝนอยู่อย่างนี้ มันทำให้ผมเห็นความสวยงามได้ง่ายมากขึ้น สิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบตัว คล้ายกับว่าผมกำลังละเมียดละไมกับการมีชีวิตอยู่
เข้าไปทำอะไร นะ นอนเหรอ <laughs> เหมียว เหมียวหนาว เหมียวหนาวเหรอฮะ เหมียวหนาวเหรอปิดเลยไหมปิดเลยนะ ปิดด้วยไหม ปิดไหม ไป กลับบ้าน <laughs>
รถอะไรรถมอเตอร์ไซค์เปียกแล้วเนาะ
มอไซค์ครับใช่ครับ
<laughs> ให้มันซาก่อน
<laughs> ครับเห็นเขาว่าพายุเข้าครับ
พายุมันเข้าตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วมันไม่ตกมาตกวัน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แรงข้าวตายกันโอ้ย
เหรอครับอ๋อ
จ้ะ
กะว่าจะตื่นมาถ่ายรูปตอนเช้าซะหน่อยโอ้โหฝนตกหนักเลย
<laughs> เดี๋ยวถ้าหยุดปั๊บนะควันเผาออก
เหรอครับอ๋อ
จ้ะหมอก
จะหยุดหรือเปล่าสิวันเนี้ย
ก็ยังว่า
<chuckles>
จะสวยมากเลยแหละ แล้วก็ถ่ายตรงถนนแลนด์มาร์ค
อ๋อ อ๋อ
เข้ามา
อ๋อมันจะเป็นหมอกอ๋อ
จ้ะมันจะมีควันออกหมอก
ครับ
พายุโซนร้อนซิลากูเข้ากระหน่ำประเทศไทยเกือบทั่วทุกพื้นที่ โดยเฉพาะทางภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน เมื่อวันที่ 2-4 สิงหาคม 2563 ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันรุนแรง น้ำป่าไหลหลาก ถนนหลายสายถูกตัดขาด โชคดีที่อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก อยู่รอดปลอดภัยจากน้ำป่าไหลหลากครั้งนั้น